ไหม อุ๊ยมาทันพอดีเลยจะไปทำงานแล้วเหรอ
เดี๋ยว แล้วฝนจะไปไหนอ่ะ
ก็ไปกับเธอไง
ไปกับพี่
ก็แฟนฉันนะอยู่ที่ออฟฟิศเธอฉันก็ต้องไปหาแฟนฉันสิจ๊ะ
แฟนฝนอยู่ที่ออฟฟิศพี่เหรอ
ใช่สิ ไปสิยืนเมื่ออยู่ได้
สวัสดีค่ะ น้ำฝน
อะไร
เป็นอะไร ตัวนี้เอาแว่นมาใส่ทำไมอะแสบตาเหรอ
ไม่ใช่ ฉันต้องมาใส่กันนี้อะข่าวฉันกับจีซอกนี่มันดังอยู่ เดี๋ยวใครเจอเขาก็จำได้แย่เลย
เฮ้ยแต่ว่าข่าวน้ำฝนกับจีโซกอะลงแค่ครั้งเดียวเองนะพี่ว่าไม่มีใครจำได้หรอก
นี่ ที่เธอพูดอย่างนี้หมายความว่าไงฮะ
ก็หมายความว่าคนไทยขี้ลืมไงลืมง่าย อะไรลงมาแป๊บเดียวก็ลืมแล้ว
แล้วไป นี่ แล้วจีซอกเขามายังอ่ะ
จีโซกเหรอ
ใช่ไหม
เฮ้ย นี่จีโซกอะเขาชอบไปยืนเดินอยู่แถวๆนั้นอะ
ทางนั้นเหรอ
น้ำฝนไปลองดูนะไปดูพี่ว่าเจอแน่เลย
ยายไหม
ค่ะ
นี่ทำหน้ามันเห็นผี เป็นไร
ไม่เป็นอะไรค่ะ
อ่ะ ไม่เป็นไรก็ดีแล้วเดี๋ยวตามฉันเข้ามาในห้องมีเรื่องจะให้ทำทำไมต้องให้ตามอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเด็กคนนี้เป็นอะไร
เร็วก็เจอไปเร็วๆก็ไปเดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์รายการวิทยุอีกนะ
มาอีก
แล้วเดี๋ยวตอนบ่ายสองมีคิวถ่ายแฟชั่นโชว์อีกรถเมืองไทยนี่ติดมากๆเลยเดี๋ยวจะไม่ทันเขาจ้ะ อุ้ย
เจนนี่ว่างไหม ไปเจอกันที่บ้านย่านะ
ไปทำไม
ไปกันนะ
สีซกเร็วสิเร็ว โอ้ย
ยายไหม ยายไหมยายไหมยายไหม นี่ยายไหม อุ้ยที่เธอหลอกฉันใช่ไหมจีซกเขาไม่เห็นอยู่ตรงนั้นเลย
จีซกเขาออกไปทำงานแล้วน้ำฝน พี่ว่าวันนี้ยังไงน้ำฝนก็ไม่ได้เจอจีซกแล้วน้ำฝนกลับไปรอที่บ้านก่อนดีกว่าไหมอ่ะเดี๋ยว พี่จะได้ไปทำงานด้วยวันหลังค่อยมาใหม่นะ
ไม่กลับ คืนฉันกลับอ่ะเธอก็ได้อยู่กับจีซกสองคนนะสิ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมมีแขกพิเศษมาให้พวกคุณเซอร์ไพรส์กันนะครับ เชิญผู้ฟังทุกท่าน พบกับซุปเปอร์สตาร์ที่ฮอตที่สุดในขณะนี้นะครับ คุณ คิมจีซกและคุณโซเฟียครับ สวัสดีครับ คุณคิมจีซกและคุณโซเฟียครับ
สวัสดีครับ
ครับผม ครับผม
안녕하세요 สวัสดีครับ
โปรแกรมไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
อ๋อก็เรามาทำงานครับครั้งนี้
ครับผม
ก็อยากให้ติดตามผลงานของเราต่อๆไปนะครับไม่ว่าผลงานที่เกาหลีหรือว่าที่ประเทศไทย
กิมจิ จิล่ะ น้ำฝน น้ำฝน
จีซก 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 เฮ้ย จีซกอะ เจ๊ไหมหายไปไหนอะ เจ๊ไหม
ได้พบเธอในหัวใจ อยู่ทุกวัน
มันน้ำอะไรเหรอคะ
น้ำมะเดื่อค่ะ
หืม
อ้าว ไม่ดีเหรอคะ ป้าก็นึกอยู่แล้วเชีย ว่าหนูไหมต้องกินไม่ได้
อ้าว แล้วทำไมคุณป้าเอามาให้หนูกินนะคะ
แหมก็คุณย่าเนี่ยเธอยอมกินซะที่ไหนล่ะคะป้าก็เลยต้องรอให้หนูไหมชิมให้นะสิคะ
เห็นไหมเป็นหนูทดลองยาใช่ไหมคะ อย่างนั้นต้องโดนจัดการค่ะ นี่ไง ป้าถึงจะแก้ไหมใช่ไหม
ยาจ้าหนูไหมป้าฉันอย่างนี้นะ
อะไรกันนะฮะเล่นอะไรกัน ไหม เป็นสาวเป็นนางไหมเล่นอย่างนี้ฮะ
สงสัยคุณย่าอยากโดนมั้งใช่ไหมคะนี่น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 ะ
ไหม
คุณย่าคะไม่ดูวันหนึ่งได้ไหมคะ
ไม่ได้
ฮะ นี่นะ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 
ไหม
ยิ้มแล้ว
พอละถ้าเดี๋ยวย่าเกิดเป็นลมไปแล้วไปแล้วใครจะทำกับข้าวให้กินล่ะฮะ
ไหมคะ
ฝันไปเถอะมื้อนี้เป็นมื้อพิเศษ คิดแล้วว่าจะปล่อยคนอื่นทำ ไม่มีทางอย่าง
มือพิเศษอะไรเหรอคะป้าสมใจ
อ้าว คุณหนูจีซกไม่ได้บอกเหรอคะว่าวันนี้เป็นวันเกิดของเธอ
อ๋อ
อ้าว จูลี่จีซกเขารีบไปไหนอะ
คงป่วยตื่นมั้ง โอ้ตาย ฉันก็ป่วยตุ่อยู่เหมือนกันแหละเราไปด้วยกันไหมล่ะโซเฟีย
จะบ้าเหรอฉันเป็นนางเอกนะไม่อือกับใครทั้งนั้นอะ
โอ้ งั้นฉันไปก่อนดีกว่านะ จะราดอยู่แล้วกินต้องรอด้วย